Penguin Audiobook dot com.
หนึ่ง สวัสดีตอนเช้า
Dobro jutro.
ขอให้เป็นวันที่ดี
Dobar dan.
สวัสดีตอนบ่าย
Dobar dan.
ราตรีสวัสดิ์
Laku noć.
โปรด
Molim.
ยินดี
Nema na čemu.
ใช่
Da.
ไม่
Ne.
ดี
Dobro.
แย่
Loše.
ยินดีที่ได้รู้จัก
Drago mi je.
คุณมาจากที่ไหน
Odakle si?
คุณทำงานอะไร
Što radiš?
หมายเลขโทรศัพท์ของคุณคืออะไร
Koji je vaš broj telefona?
ขอบคุณมาก
Hvala puno.
ฉันขอโทษ
Žao mi je.
เป็นความคิดที่ดี
To zvuči odlično.
ฉันไม่เข้าใจ
Ne razumijem.
คุณช่วยพูดซ้ำได้ไหม
Možete li to ponoviti, molim vas?
คุณสามารถช่วยฉันได้ไหม
Možeš li mi pomoći?
ราคาเท่าไร
Koliko ovo košta?
ฉันจะช่วยคุณได้อย่างไร
Kako vam mogu pomoći?
กรุณาโทรหาฉันด้วย
Molim te nazovi me.
Penguin Audiobook dot com.
สอง ระวัง
Budi oprezan.
ไม่ต้องกังวล
Ne brinite.
ช่วย
Pomozite.
คุณเป็นอย่างไร
Kako si?
ฉันไม่ได้ยินคุณ
Ne mogu te čuti.
ฉันไม่ชอบมัน
Ne sviđa mi se.
หากคุณต้องการความช่วยเหลือจากฉัน โปรดแจ้งให้เราทราบ
Ako vam je potrebna moja pomoć, javite mi.
ผมรักคุณ
Volim te.
ฉันมีความสุข
Sretan sam.
ฉันยุ่งมาก ฉันไม่มีเวลาแล้ว
Jako sam zauzet. Sad nemam vremena.
ฉันคิดว่ามันดีมาก
Mislim da je jako dobro.
รอสักครู่
Samo trenutak.
แน่นอน
Naravno.
แล้วพบกันใหม่
Vidimo se kasnije.
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
Hvala na svemu.
นี่เป็นสิ่งสำคัญมาก
Ovo je veoma važno.
ฉันต้องการ
Želim.
ฉันไม่ต้องการ
Ne želim.
ที่ไหน
Gdje?
อยู่ไหน คำถามจุลภาค
Gdje je?
ห้องน้ำอยู่ที่ไหน
Gdje je zahod?
เท่าไร
Koliko?
มีค่าใช้จ่ายเท่าไร วงเล็บเหลี่ยมเปิด หรือราคาเท่าไหร่
Koliko to košta, ili koliko to košta?
Penguin Audiobook dot com.
สามเวลาไหน
Kada?
คุณมี
Imaš.
คุณมี คำถาม คุณมี คำถามจุลภาค
Imate li, imaš li?
ฉันเข้าใจ
Razumijem.
ฉันไม่เข้าใจ
Ne razumijem.
คุณเข้าใจไหม
Da li razumiješ?
มันคือ
To je.
ใช่ไหม คำถามจุลภาค
Je li?
สถานีรถไฟอยู่ที่ไหน
Gdje je željeznička postaja?
ห้องน้ำอยู่ที่ไหน ได้โปรด
Gdje su toaleti, molim vas?
ไปที่สถานีรถไฟโปรด
Do željezničke stanice, molim.
ไปสนามบินได้โปรด
Na aerodrom, molim.
ฉันต้องการ
Volio bih.
ฉันต้องการรถแท็กซี่
Htio bih taksi.
ฉันชื่อแอนเดอร์ส คุณชื่ออะไร
Moje ime je Anders. Kako se zoveš?
ฉันชื่อมาเรีย
Moje ime je Marija.
นามสกุลของคุณ
Tvoje prezime.
คุณทำงานอะไร
Koji je tvoj posao?
ฉันเป็นช่างภาพ
Ja sam fotograf.
คุณเรียนอะไร
Što studiraš?
ฉันกำลังเรียนภาษาอังกฤษ
Učim engleski.
คุณอาศัยอยู่ที่ไหน
Gdje živiš?
คุณชื่ออะไร
Kako se zoveš?
Penguin Audiobook dot com.
สี่ ฉันมาจากอุปซอลา แต่ฉันอาศัยอยู่ในสต็อกโฮล์ม
Dolazim iz Upsale, ali živim u Stockholmu.
สิ่งที่เป็นอาชีพของคุณ
Koja je tvoja profesija?
ฉันเป็นคนขับรถบัส
Ja sam vozač autobusa.
คุณเรียนอะไร
Što studiraš?
ฉันเรียนภาษาสวีเดน และภาษาอังกฤษ
Učim švedski i engleski.
ขอบคุณ และลาก่อน
Hvala i doviđenja.
ลาก่อน
Doviđenja.
อากาศเป็นอย่างไร
Kakvo je vrijeme?
คุณอยากทานอะไร
Što bi volio jesti?
ขอบคุณมาก
Hvala puno.
ขอบคุณ
Hvala vam.
ฮาเทลเบลเมน สวัสดีตอนเช้า
Hotel Bellman, dobro jutro.
สวัสดีตอนเช้า คุณมีห้องว่างไหม
Dobro jutro. Imate li slobodnu sobu?
สำหรับคนคนหนึ่ง
Za jednu osobu.
ใช่สำหรับคนคนหนึ่ง
Da, za jednu osobu.
สำหรับวันนี้
Za danas.
ไม่สิ สำหรับวันพรุ่งนี้
Ne, za sutra.
คืนเดียว
Za jednu noć.
ไม่สิ หกคืน
Ne, šest noći.
ใช่ เรามีห้องว่าง
Da, imamo slobodnu sobu.
ดีมาก ราคาเท่าไหร่
Oh, to je odlično. Koliko je to?
หนึ่งร้อยยูโรต่อคืน
Sto eura po noćenju.
คุณอยากทานอะไร
Što bi volio jesti?
Penguin Audiobook dot com.
ห้า ขอเบียร์และน้ำเยอะๆ หลังอาหาร
Veliki lager i vodu, molim, nakon obroka.
ฉันสามารถจ่าย
Mogu li platiti?
แน่นอน นั่นคือ สิบแปด ยูโร
Sigurno. To će biti osamnaest eura.
ขอบคุณ น่าเสียดายที่รถไฟล่าช้า
Hvala. Vlak kasni, nažalost.
ใช่ มีการแข่งขันฟุตบอลที่มาดริด
Da, u Madridu je nogometna utakmica.
ใช่ ฉันจะไปที่นั่นด้วย รถไฟจะมาเมื่อไหร่
Da, ja idem tamo. Kad će doći vlak?
ครึ่งชั่วโมง การแข่งขันเริ่มเมื่อไหร่
Za pola sata. Kada utakmica počinje?
ฉันต้องการตั๋วสำหรับการเดินทาง
Želim kartu za putovanje.
ตั๋วไป
Ulaznica za
รถไฟไปมาดริด
vlakom za Madrid.
รถไฟจากมาดริด
Vlak iz Madrida.
รถไฟจากมาดริดไปปารีส
Vlak iz Madrida za Pariz.
แรก
Prvi.
ชั้นหนึ่ง
Prvi razred.
ชั้นสอง
Drugi razred.
ตั๋วเที่ยวเดียว
Karta u jednom smjeru.
ตั๋วไปกลับ
Povratna karta.
ไม่สูบบุหรี่ ไม่สูบบุหรี่
Nema pušenja, nema pušača.
รถไฟออกกี่โมง
U koliko sati kreće vlak?
รถไฟมาถึงกี่โมง
U koliko sati dolazi vlak?
รถบัสไปมิวนิกอยู่ที่ไหน
Gdje je autobus za Minhen?
เบอร์ไหน
Koji broj?
ที่นั่งไหน
Koje sjedište?
Penguin Audiobook dot com.
ตารางเวลา ตารางเวลา
Raspored, raspored.
รถไฟขบวนแรก
Prvi vlak.
รถไฟขบวนที่สอง
Drugi vlak.
รถไฟขบวนถัดไป
Sljedeći vlak.
รถไฟขบวนสุดท้าย
Posljednji vlak.
เงิน
Novac.
ธนาคาร
Banka.
ธนาคารอยู่ที่ไหน
Gdje je banka?
สำนักงานแลกเปลี่ยนเงินตรา
Mjenjačnica.
ฉันต้องการเปลี่ยนเงินบางส่วน
Htio bih promijeniti novac.
ที่จะซื้อ
Kupiti.
ฉันต้องการซื้อเงินยูโร
Htio bih kupiti euro.
อัตราแลกเปลี่ยน
Tečaj.
อัตราแลกเปลี่ยนคืออะไร จุลภาค อัตราแลกเปลี่ยนเป็นอย่างไร
Koliki je tečaj, kakav je tečaj?
ฉันต้องการห้องที่ดีกว่านี้
Htio bih bolju sobu.
ฉันต้องการห้องที่มีห้องน้ำ
Htio bih sobu s kupaonicom.
มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
Koliko to košta?
แพงมาก
Vrlo skupo.
แพงมาก
Preskupo je.
คุณมีห้องที่ถูกกว่า หรือไม่
Imate li jeftiniju sobu?
คุณมีกุญแจไหม
Imate li ključ?
มันได้ผล
Radi.
มันไม่ทำงาน
Ne radi.
Penguin Audiobook dot com.
เจ็ด ไปทางขวา
Nadesno.
ไปทางซ้าย
Nalijevo.
เลี้ยวขวา หรือไปทางขวา
Skreni desno, ili idite desno.
เลี้ยวซ้าย
Skreni lijevo.
ตรงไป
Ravno naprijed.
มุม
Kut.
รอบมุม
Iza ugla.
ถนน
Ulica.
ด้านข้าง
Strana.
ด้านอื่นๆ
Druga strana.
อีกด้านของถนน
S druge strane ulice.
สุดถนน
Kraj ulice.
จนถึงธนาคาร
Što se tiče banke.
จนถึงหัวมุม
Sve do ugla.
ไปจนสุดถนน
Do kraja ulice.
สำหรับกี่คน
Za koliko osoba?
ฉันต้องการโต๊ะสำหรับสองคน
Htio bih stol za dva osobe.
ฉันต้องการโต๊ะนี้
Htio bih ovaj stol.
ฉันอยากได้อันนั้น
Volio bih onu tamo.
อีกโต๊ะ
Drugi stol.
คุณมีโต๊ะอื่นไหม
Imate li drugi stol?
หน้าต่าง
Prozor.
ใกล้หน้าต่าง หรือใกล้หน้าต่าง
Blizu prozora, ili u blizini prozora.
Penguin Audiobook dot com.
แต่รวมอยู่ด้วย
Uključeno.
รวมบริการไหม
Je li usluga uključena?
ขอจ่ายหน่อยนะครับ
Htio bih platiti, molim.
ขอกาแฟสองแก้ว
Dvije kave, molim.
คุณต้องการของหวานไหม
Želite li desert?
ราคาเท่าไร
Koliko ovo košta?
ฉันต้องการสิ่งที่ถูกกว่า
Htio bih nešto jeftinije.
ฉันต้องการสิ่งนี้
Htio bih ovako nešto.
ฉันกำลังมองหา
Ja sam u potrazi za...
ไม่ ไม่ใช่แบบนั้น
Ne, ne tako.
ขอบคุณมาก
Puno hvala.
ด้วยความยินดี
Molim.
ปีนี้
Ove godine.
ปีหน้า
Sljedeće godine.
ปีที่แล้ว
Prošle godine.
ในสองวัน
Za dva dana.
ภายในสองวัน
U roku od dva dana.
สองวันที่ผ่านมา
Prije dva dana.
สองครั้ง
Dva puta.
สามครั้ง
Tri puta.
อีกที
Još jednom.
อีกครั้ง
Opet.
ตรงเวลา
Na vrijeme.
Penguin Audiobook dot com.
กามาช้าแค่ไหน
Koliko je kasno?
แปดโมง
Osam sati.
หนึ่งนาฬิกา
Jedan je sat.
แปดโมงแล้ว
Osam je sati.
แปดโมงครึ่ง
Osam i petnaest.
แปดโมงสิบห้านาที
Osam sati i petnaest minuta.
แปดโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่ง
Pola osam, pola devet.
หนึ่งในสี่ถึงเก้า
Četvrt do devet.
แปดชั่วโมงห้าสิบนาที
Osam sati i pedeset minuta.
สิบนาทีถึงเก้า
Deset minute do devet.
แปดโมงเช้า
Osam sati ujutro.
สี่โมงเย็น
Četiri sata popodne.
แปดโมงเช้า
Osam sati noću.
ใคร
Tko?
มันคือใคร
Tko je to?
อะไร
Što?
มันคืออะไร
Što je?
นี่คืออะไร จุลภาค นั่นคืออะไร
Što je to? Što je to?
นั่นอะไร น่ะ
Što je to tamo?
คุณพูดอะไร
Što si rekao?
คุณพูดอะไร สิ่งที่คุณพูด
Što si rekao, što si govorio?
เมื่อไหร่
Kada?
รถไฟออกเมื่อไหร่
Kada vlak polazi?
Penguin Audiobook dot com.
สิบ อย่างไหน
Koji?
รถบัสคันไหนที่เดินทางไปฮัมบูร์ก
Koji autobus putuje do Hamburg?
ทำไม
Zašto?
ทำไมจะไม่ล่ะ
Zašto ne?
ยังไง
Kako?
เป็นอย่างไรบ้าง จุลภาค เป็นยังไง
Kako ide, kako ide?
คุณเป็นอย่างไร
Kako si?
เท่าไร
Koliko?
เท่าไหร่
Koliko?
กี่กิโลเมตร
Koliko kilometara?
ไกลแค่ไหน
Koliko daleko?
คุณต้องการ คำถามจุลภาค
Da li želiš?
คุณชอบ คำถามจุลภาค
Želiš li?
คุณต้องการน้ำไหม
Želite vodu?
คุณต้องการดื่มน้ำไหม
Biste li htjeli popiti vode?
ฉันพูดภาษาเยอรมัน
Govorim njemački.
ฉันพูดภาษาสเปนไม่ได้
Ja ne govorim španjolski.
คุณพูดภาษาสเปนได้ไหม
Govoriš li španjolski?
เล็กน้อย
Ma malo.
จากที่นี่ไปที่นั่น
Odavde do tamo.
ที่สถานีรถไฟ
Na željezničkoj stanici.
บนแพลตฟอร์ม
Na platformi.
ในรถไฟ
U vlaku.